สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับผม Pon TripleP ฮะวันนี้เราอยู่กันที่ Honda Training Center ที่บางชันนะครับ แล้วก็อยู่กับฝูงรถ Honda EV ครับ Honda e:n1 ที่อยู่ทางด้านหลังผมนี้เลยนะ เนื่องจากต้องบอกก่อนว่าเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาในงาน Japan Mobility Show ครับ เราได้รับเกียรติจากทาง Honda ไป ที่งานนะครับ ที่เปลี่ยนชื่อจากโตเกียวมอเตอร์โชว์นี่แหละ และนอกจากนั้นได้มีการทดสอบตัว e:n1 ด้วย แต่วันนี้เราจะได้มาขับกันในตัวเวอร์ชั่นที่ เรียกว่าให้ใช้ในประเทศไทยนะครับ ไม่ได้มีจำหน่าย เป็นรถสำหรับให้เช่านะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดกันว่า performance หรือความน่าสนใจของ Honda e:n1 เนี่ยมันจะมีอะไรกันบ้างครับ โอเค เดี๋ยวเราพามาดูภายนอกกันนะครับ ภายนอกนี่ก็ต้องบอกว่าพื้นฐานเนี่ยเขาก็เหมือนกับตัว HRV แต่ก็จะมีการปรับในส่วนของรายละเอียด ตัวรถนิดหน่อยนะครับ คือไฟเนี่ยยังเหมือนกันกับตัว HRV แต่ว่าจุดที่เปลี่ยนชัดเจนคือเรื่องของกระจังหน้าครับ รถ ICE จะมีกระจังหน้า แต่พอมาเป็นตัว BEV ครับ กระจังหน้ารับลมไม่มีความจำเป็นแล้วเอาออกไปเลยฮะ ก็จะเป็นตันๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นช่องในส่วนของตัวชาร์จไฟด้านข้างตัวรถ ชุดล้อเนี่ยจะเป็นแบบขอบ 18 นิ้วนะครับ แล้วก็ใส่ยาง 225 50 ลายล้อครับจะเป็นแบบ multi-spoke แบบนี้เลยนะ ด้านข้างก็ดูคล้ายๆ HRV ทั่วไปครับ นอกจากนั้นเอกลักษณ์เรื่องของมือจับเปิดประตูทางด้านหลังก็ยังเป็นที่อยู่ทางด้านบนแบบนี้นะครับ เหมือนกันกับตัว HRV เรามาดูมุมมองบั้นท้ายกันบ้างดีกว่าครับ e:n1 นี่ สังเกตนะเขาจะไม่ใช้โลโก้ H Mark แล้ว จะเป็นคำว่า Honda เลยนะครับ อยู่ทางด้านใต้ เส้นไฟซึ่งตัวไฟท้ายเนี่ยครับเขาก็จะลากแบบ จรดนะจาก ขอบด้านหนึ่งนะครับพาดผ่านตัวฝากระโปรงหลัง ไปยันอีกฝั่งเลย จะเป็นแบบนี้นะครับ และก็จะมีเพลทชื่อรุ่นว่า e:n1 อยู่ทางด้านซ้ายตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัว พอร์ตชาร์จไฟนะครับ ก็จะอยู่ภายใต้กระจังหน้าตรงนี้เลยนะครับ และ e:n1 เนี่ยเขาจะมีไฮไลท์ที่น่าสนใจก็คือว่า แถบเส้นไฟ LED ครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะเนี่ยมันจะมีไฟสีน้ำเงินนะครับ ติดสลับซ้ายขวาไปมาอย่างนี้นะครับ เป็นไฟบ่งบอกสถานะในเรื่องของการชาร์จครับ ถ้าติดแบบนี้สลับกันก็คือกำลังชาร์จอยู่ และเกิดติดค้างนะครับ เป็นไฟติดค้าง ก็คือหมายถึงชาร์จเต็มแล้วอันนี้ถือว่าเป็น ลูกเล่นที่น่าสนใจแล้วทำให้เราแบบสามารถมอนิเตอร์ดู สถานะการชาร์จได้อย่างง่ายๆครับ จะรองรับ fast charge ได้ไวสุดอยู่ที่ประมาณ 78 กิโลวัตต์ เดี๋ยวเราพามาดูภายในห้องโดยสารกันนะครับ ภายในห้องโดยสารเนี่ยชุดคอนโซลเราจะเห็นได้ชัดว่ามีความแตกต่างจากตัว HRV อยู่พอสมควรตั้งแต่ในเรื่องของตัว จอ ตรงกลางครับเป็นจอ 15 นิ้วแบบแนวตั้ง ซึ่งต้องบอกว่าทาง Honda เขาออกแบบมาค่อนข้างดีครับ เพราะจะมีการจัดโซน 3 โซนด้วยกันตามที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ครับ ทางด้านล่างจะเป็นแผงเกี่ยวกับควบคุมระบบปรับอากาศแอร์นะครับ และขึ้นมาเนี่ยตรงกลางก็จะดูเกี่ยวกับ info รายละเอียดของตัวรถ แล้วก็ตัวทางด้านบนครับจะแสดงผลเกี่ยวกับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนนะฮะ แล้วก็มีในส่วนของตัวระบบนำทางด้วย แล้วก็ทางด้านล่างเนี่ย จะเห็นได้ว่าคันเกียร์หายไปแล้วจะเป็นแผงปุ่มกดนะครับ ปุ่มกดเกียร์แทน ซึ่งก็แอบให้ความรู้สึกคล้ายกับตัว CRV นะ แต่ก็ดูแบบเรียบๆง่ายดีครับ กด P นะครับ ดันลงมาเนี่ยก็จะเป็นเกียร์ R นะครับ กดลงไปเป็นเกียร์ N แล้วก็เดินหน้าเกียร์ D ต่ำลงมาอีกตรงนี้ก็จะเป็น Drive Mode ซึ่งสามารถปรับได้ 3 รูปแบบครับ ก็คือ ดันขึ้นมาทีนึงจะเป็นสปอร์ตนะครับ ตรงกลางก็คือ normal และกดลงมาข้างล่างครับก็คือ Econ นะครับ ตามสไตล์ของรถยนต์ Honda หลายรุ่น ตรงนี้ก็เป็น เบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ตัว Auto Brake Hold ให้ สำหรับที่เท้าแขนตรงนี้ครับ ก็จะสไลด์ไม่ได้นะ ก็วางเข้าไปได้อย่างเดียวครับ นอกจากนั้นทางด้านบนหลังคาเนี่ยจะไม่มีในส่วนของตัวหลังคากระจกให้เหมือน HRV นะ ซึ่งตอนที่ผมไป test e:n1 ที่ญี่ปุ่นเนี่ย ตัวนั้นจะยังเป็นหลังคากระจกอยู่ แต่ผมก็เข้าใจได้นะครับว่าบ้านเราอากาศร้อนมาก คือไม่ต้องมีหลังคากระจกอะดีแล้ว เพราะว่า วันนี้อากาศอุณหภูมิร้อนมากๆนะครับ ก็มีแบบเนี่ยฮะ ให้ดูเลย จอแสดงนะครับ 42 องศาเลยนะครับ ข้างนอกช่วงเมษาแบบนี้อากาศร้อนมากๆเนี่ย คือ รถ Honda แอร์เย็นอยู่แล้วครับ แทบทุกรุ่นเลย ผมเซตอยู่ประมาณเนี่ยครับ 23 นั่งข้างหลังนะครับ ขามาผมเป็นผู้โดยสารตอนหลังเนี่ย ยังรู้สึกเย็นจนผมต้องปิดช่องปรับอากาศตอนหลังเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อดีของแอร์รถญี่ปุ่น โดยเฉพาะอย่าง Honda ครับ ดังนั้นผมมองว่า ฟังก์ชันหลังคากระจกเนี่ย คือไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ เพราะว่าความสวยงามอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่า การที่เราต้องใช้งานจริงกับประเทศไทยเราเนี่ย ผมว่ามันไม่เหมาะ ต่อมานะครับก็คือตัวมาตรวัดนะฮะมาตรวัด ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นมาตรวัดแบบจอ Full Digital 4 นะครับ 10 นิ้ว แสดงผลก็ทั้งในส่วนของตัวเลขความเร็ว ตำแหน่งเกียร์ โหมดขับขี่ แล้วก็อัตราสิ้นเปลือง ซึ่งตรงนี้ที่แสดงอยู่จะเป็นหน่วยกิโลเมตรต่อกิโลวัตต์อาวแล้วก็ range ระยะคงเหลือนะครับผม เปอร์เซ็นต์คันเร่งที่แบบบอกนะครับว่า power ออกมาเป็นสเกลเท่าไหร่ การชาร์จกลับอะไรต่างๆ และทางด้านล่างครับก็เป็นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่คงเหลือ เดี๋ยวพามาดูในส่วนของ จอที่แสดงผลตัวรถตรงกลางนี้สักนิดหนึ่งครับ เดี๋ยวขากลับเนี่ย แบตจะอยู่ประมาณ 67%นะครับ แล้วก็ range เขาบอกว่าวิ่งได้อีกประมาณ 258 กิโล ซึ่งผมจะวิ่งจาก แถวนครนายกเนี่ยครับกลับไปที่บางชันแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอัตราสิ้นเปลืองจะอยู่ที่เท่าไหร่ แต่บอกก่อนนะผมเป็นคนไม่ใช่สายขับแบบประหยัดอยู่แล้วนะฮะ อันนี้ก็อาจจะทำให้ตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยจากตอนนี้ครับ มาตรวัด 5.7 กิโลเมตรต่อกิโลวัตต์อาวเนี่ย มันอาจจะตกลงไปมากกว่านี้อีกนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกัน เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้สวิชนะครับจาก คนนั่งครับ ตอนแรกก็นั่งตอนหลังมาเป็นผู้ ขับกับตัว Honda e:n1 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต้องขอเรียนแจ้งนี้ก่อนว่าพอดีผมได้มีโอกาสไปทดสอบนะครับ ตอน เมื่อปลายปีที่แล้วที่ญี่ปุ่นตอนนั้นแต่เป็นการทดสอบในสนาม Honda Proving Ground สั้นๆครับ มันจะเป็นลักษณะของการขับใน track ที่พื้นผิวอ่ะจะราบเรียบแล้วในคลิปนั้นตอนนั้นผมก็บอกถึงความประทับใจในเรื่องของช่วงล่างตัวรถ แล้วก็สมรรถนะการขับขี่ไปแล้วนะครับ ว่าใน track เนี่ยมันขับได้ดีมากๆเลย แต่วันนี้เราลองมาบนถนนจริงกับสภาพการจราจรและพื้นผิวในประเทศไทยนะครับ โดยวิ่งเส้นกทมนครนายก ต้องบอกอย่างนี้เลยจุดแรกที่ผมสัมผัสได้นะครับ ตั้งแต่การที่เราเป็นผู้นั่งโดยสารเลยก็คือเรื่องของตัวช่วงล่างของเขาครับ หากเทียบกับตัว HRV ที่เป็น eHEV นะครับ ตัวไฮบริดเนี่ย ต้องบอกว่าตัวเนี้ย จะรู้สึกถึงความแข็ง แล้วก็ตึงตังขึ้นมา มากกว่าตัวนั้นพอสมควรนะ จากที่ผมได้ ลองนั่งเป็นผู้โดยสารตอนหลังครับ แต่ก็เข้าใจได้นะครับในเรื่องของตัวแชสซีทางด้านล่างที่มีแบตเรื่องของการเซ็ตน้ำหนักอะไรต่างๆนะครับ ให้เหมาะสม แล้วก็พูดถึงภาพรวม performance ที่มันได้ออกมาเนี่ย คือต้องเรียนว่ามันติดแข็งแต่มันก็ไม่ได้แบบแข็งจนกระด้างมากนะครับ คือมีตึงตังตึงตังนิดหน่อย เทียบกับเรื่องของสมรรถนะการยึดเกาะหรืออะไรที่ได้ครับ ผมรู้สึกว่ามันโอเคนะ กับสิ่งที่ได้กลับมาต้องบอกเป็นแบบนี้ แต่ว่าเรื่อง อื่นๆครับ อย่าง performance ตัวมอเตอร์นะครับ ที่เขาให้ output ออกมาอยู่ ประมาณ 204 แรงม้านะครับ จากตัวเลข 150 กิโลวัตต์ แล้วก็torque 310 นิวตันเมตรเนี่ย หากคุณผู้ชมคิดตัวเลขระดับนี้นะครับ แล้วเอาไปเทียบกับพวกรถไฟฟ้าแบรนด์จีนทั้งหลายที่เรียกว่าอาจจะเป็นแบบตัวเริ่มต้นหรืออะไรพวกนี้ครับ ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เขาก็ สมรรถนะระดับ 200 ม้าขึ้นกันทั้งนั้นแล้ว แต่ character ของตัว Honda e:n1 นี้นะครับ ต้องบอกว่า คันเร่งของเขาเนี่ยมันดู ให้ความเรียกว่าสุขุมกว่าแล้วกัน คือจะรู้สึก smooth กว่านะครับ เวลาเราเติมคันเร่งออก แต่ก็ต้องบอกว่ามันมีความกระฉับกระเฉงในการเร่งแซงได้ดีมากพอสมควรนะครับ เพราะว่าผมได้มีโอกาสลองแบบอัตราเร่ง 0 ถึง 100 จริงๆ ต้องบอกว่าแอบแช่ไปจนถึง top speed เลยนะครับ ตามที่ทาง Honda ได้เคลมเอาไว้ Honda เคลมเอาไว้ว่า 160 นะครับ แต่ว่าจากที่ผมได้ดูบนมาตรวัดนะฮะ มันน่าจะล็อกตันอยู่ที่ 169 ครับ เทียบตัวเลขระดับนี้แล้วเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้สูงกว่าตัว HRV eHEV เพราะตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดมัน eHEV จะได้อยู่ประมาณแบบ 180 บวกอะไรประมาณนี้นะครับ แต่หากเทียบแล้วเขาก็ต้อง save ในเรื่องของตัวมอเตอร์อะไรพวกนี้ด้วยนะฮะ ดังนั้นเขาก็เซตไว้ประมาณเนี้ยก็ถือว่าเพียงพอแล้วกับการใช้งานแบบเดินทางออกทริปอย่างเงี้ยครับ ถือว่าเป็น one day trip ที่ขับได้แบบสบายๆ อัตราเร่งตามเคลม0ถึง 100 7.7 วินาที ตัวเลขระดับนี้หากเทียบกับรถยุโรปนะครับ ก็ เรียกว่าอัตราเร่งดูดีกว่าพวกเครื่องยนต์ 2,000 เทอร์โบอีกนะ เพราะว่ารถยุโรปซีดาน 2,000 เทอร์โบเนี่ยอัตราเร่งจะอยู่ประมาณช่วง 8 วินาทีนะครับ แต่คันนี้ได้ 7.7 แล้วผมเห็นพี่ๆสื่อหลายท่านนะฮะก็ทดสอบกันนี่บางคนก็ได้แบบ 7 ต้นๆอะไรอย่างนี้ก็มีนะ ถือว่า ตัวเลขที่ทาง Honda เคลมครับ ไม่ได้แบบว่าเกินจริงไปซะทีเดียวอะไรขนาดนั้น อย่างที่บอกคือ character ของคันเร่งหรือการตอบสนองเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบกระโชกโฮกฮากเหมือนอย่างแบบ รถจีนนะครับ ซึ่งอันนั้นแรงเลยแบบแรงมาจัดเลย แต่ว่าเรื่องของช่วงล่างเนี่ยผมยังแอบมีความรู้สึกว่าหลายคันเนี่ยมันยังดูไม่ค่อย รองรับกับ performance ที่มีดีกว่า คือถ้าเทียบกับการขับขี่นะครับผมรู้สึกว่า เวลาเราอยากจะมีรถสักคันหนึ่งเนี่ย เราควรที่จะต้องให้เรื่องของการ control ควบคุมนะครับ คือสมรรถนะช่วงล่างอะไรเนี่ย มันต้องเหนือกว่าพละกำลังของตัวเครื่องยนต์หรืออย่างคันนี้มอเตอร์ไฟฟ้าถูกไหมครับ มันจะต้องเหนือกว่า แต่กลายเป็นว่ารถจีนที่ผมเคยขับมานะครับ ก็บางรุ่นหรืออาจจะเรียกว่าหลายรุ่นแล้วกันอะไรเงี้ย ยังรู้สึกว่าแรงอ่ะโหแรงแรงฉีกเลย แต่ช่วงล่างมันดูจะไม่ค่อย balance กับสมรรถนะที่มีสักเท่าไหร่จนผมมองว่าอาจจะดูแล้วอันตรายเกินไปสำหรับมือใหม่หรือคนที่ไม่เคยขับรถ torque หนักๆแบบนี้ได้ แต่สำหรับกรณีของตัว e:n1 คันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ได้รู้สึก feel แบบน่ากลัวหรืออะไรขนาดนั้นครับ เพราะว่าช่วงล่างของเขาดีมากจริงๆอย่างตอนนี้นะครับผมขับอยู่ ถ้าเอาตามมาตรวัดนะครับ ก็ พอสมควรเลยนะครับ 140 กว่าๆอย่างเงี้ยยังรู้สึกว่า คือทรงช่วงล่างยังดูดีมากๆครับ ไม่มีการคลอนตัวอะไรเงี้ยอย่างที่บอกนะครับว่า firm ทีเดียวนะฮะ อย่างตอนนี้ครับโล่งๆเนี่ยเราก็แอบลองเล่นสักนิดหนึ่งนะครับ 150 กว่า 160 กว่า ผมยังรู้สึกว่าช่วงล่างมันแน่น อยู่เลยครับ แต่อาจจะมีจุดที่เราสัมผัสได้มากขึ้นก็คือเสียงลมอะไรพวกนี้ที่เข้ามานะครับเนี่ยฮะแล้วก็จะตันอยู่ที่ 169 ก็ไม่ขึ้นแล้วเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ถามว่าความเร็วระดับเนี้ยกับการที่เป็นรถ SUV รถที่ล่างสูงแบบเนี้ยผมมองว่า มันก็เหลือเฟือแล้วครับ คือคุณผู้ชมแบบว่าใช้งานทั่วไปเนี่ยถือว่าเร่งแซงนะครับเนี่ย แซงรถที่แบบขับแช่ขวาพวกเนี้ยทำได้สบายๆแล้ว ผมมองว่าอันเนี้ยคือโอเคตอบโจทย์กับการใช้งานจริงๆ แบบที่เรียกว่าไม่ใช่สาย hardcore บ้าพลัง อันเนี้ย โอเคเลยเรื่องของ performance ผมรู้สึกว่าไม่มีอะไรให้เราต้องมาตะขิดตะขวงใจกันอีกแล้วนะครับ พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องเบรกกับตัว handling เพิ่มกันสักนิดหนึ่งนะครับ คือคันนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันสามารถ ปรับในเรื่องของ driving mode ได้ 3 รูปแบบนะครับ ซึ่งจากการขับหลักๆเนี่ยผมก็ใช้โหมด normal แล้วก็อาจจะมีลองซิ่งบ้างขึ้นไปสปอร์ตลองอัตราเร่งที่ให้มันกระฉับกระเฉงมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่จุดที่ผมรู้สึกเลยก็คือเรื่องของตัว handling ของเขาอะครับก็คือ handling พวงมาลัยเนาะผมรู้สึกว่าในทั้ง 3 โหมดเนี่ยครับที่ผมได้ลองดูนะคือ มันแทบจะไม่มีความแตกต่างกันเลย ในเรื่องของตัวน้ำหนัก handling ของพวงมาลัยก็คือว่าเวลาขับ ที่ความเร็วต่ำๆหรืออะไรพวกนี้นะครับ มันก็ เนี่ยฮะถือว่าเบาแล้วก็ค่อนข้างไว ประมาณหนึ่งนะครับ พอสมควร แต่พอขับที่ความเร็วสูงมากยิ่งขึ้นเนี่ย มันก็จะมีความที่รู้สึกว่าหนืดขึ้น ตึงมือมากขึ้นหน่อย แต่อย่างไรก็ดีจากที่ผมได้ลองๆนะครับ แบบมีจังหวะที่แบบเราจะต้องแบบ สับเลนเข้าเร็วๆอะไรเงี้ยที่ความเร็วแบบสูงๆหน่อย ยังรู้สึกว่ามันอยากได้ให้น้ำหนักของตัว handling นะครับ มันมากกว่านี้ อีกสักนิดหนึ่งนะอันนี้คือสำหรับผมนะที่ต้องการเรื่องของ ภาพรวม การประคอง handling พวงมาลัยที่มันดูหนักแน่นแต่ถ้าเกิดเป็นแบบคนผู้หญิงขับทั่วไป เน้นใช้งานแบบเบาหวิวขับสบายอะไรเงี้ยผมว่า handling ของตัว e:n1 เนี่ยครับเดิมๆเนี่ยก็ ทำออกมาได้ดีลงตัวแล้ว และต่อมาก็คือในเรื่องของตัว เบรกนะครับ ประสิทธิภาพระบบเบรกเนี่ย ของ e:n1 ผมยังรู้สึกว่า feel แป้นเบรกของมัน ดู คล้ายๆกับพวกตัวไฮบริดที่ มี feel ลักษณะของการลงน้ำหนักแป้นที่ดูจะ ทื่อๆไปอยู่บ้างนะครับ เหมือนเรากดลงไป น้ำหนักแป้นเบรกช่วงแรกนะครับ ปึ๊บมันจะไม่ค่อยเจอแล้วพอกดลงไปช่วงหนึ่งมันจะแข็งเลย ผมเลยรู้สึกว่าส่วนตัวเนี่ยผมจะไม่ค่อยชอบ น้ำหนัก แป้นเบรกแบบนี้สักเท่าไหร่มันดูคล้ายกับ แป้นเบรกของรถไฮบริดหลายๆรุ่นนะมันดูเรียกว่าไม่ค่อยจะอยู่เท้าเท่าที่ควรแล้วกันครับอ่ะต้องบอกเป็นประมาณนี้ แต่ทางนี้ทางนั้นอ่ะมันยังสามารถปรับในส่วนของตัว Curve ได้ 3 ระดับนะครับที่ แป้น Paddle Shift ด้านหลังตรงนี้เลย ก็จะหน่วงได้ 3 ระดับนะครับ อย่างถ้าเราต้องการให้มันหน่วงเพิ่มนะฮะก็กดลบเพิ่มเข้าไปนะครับ ลูกศรมันก็จะชี้ลงมา เป็น step ที่ 2 อยากได้มากขึ้นอีกหน่อยก็เนี่ยครับกดเข้าไปทีหนึ่งเป็น step ที่ 3 นะครับ แล้วถ้าเกิดต้องการให้มันแบบหน่วงน้อยลงก็ค่อยๆตบขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ ก็จะลดลงไปจนเหลือที่ step ที่1เป็นประมาณนี้ก็ถือว่าช่วยขึ้นมานิดนึงแต่อย่างไรก็ดีถ้าเกิดใครเคยขับพวกที่เป็น เรียกว่าเป็น one pedal เนี่ยนะครับ คือก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้ให้ feel ความรู้สึกหน่วง ขนาดพวก one pedal ขนาดนั้นนะครับ ที่คุณยกทีแบบว่าถอนคันเร่งแล้วแบบแทบจะเบรกจมมิดหมดเลยอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะ ไม่ได้เป็น feel แบบนั้น ส่วนประเด็นถัดมาครับที่เราจะต้องคุยกันเลยก็คือเรื่องของ อัตราสิ้นเปลืองของเขานะครับ อย่างที่ทุกคนก็ต้องทราบกันดีแหละ ยิ่งถ้าเราเหยียบเยอะไม่ว่าจะเป็นรถน้ำมันรถไฟฟ้าอะไรก็ตามครับ ถ้าคุณยิ่งเหยียบเยอะเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองมันก็จะแย่ลงเรื่อยๆนะครับ อย่างณตอนนี้นะครับเอเวอเรสนะครับที่ขึ้นเนี่ยมันจะอยู่ช่วงประมาณ 5.3 กิโลเมตรต่อกิโลวัตต์อาวนะ ซึ่งตอนขามาที่ผมเป็น ผู้โดยสารนะครับ ผมก็ได้นั่งนะครับ แล้วทาง พี่หนึ่งจาก Auto Info เป็นคนขับนะครับ แกก็ขับเนียนครับ <laughs> 6 จะอยู่ที่ 6 กิโลเมตรกว่าๆเลยนะครับ แล้วพอผมมาลองขับเนี่ย ผมก็มีลองทดสอบเรื่องของอัตราเร่งอะไรพวกนี้ไปด้วย มันก็จะตกมาช่วงแบบ 5 ปลายๆเลยพวกนี้ไหลลงมาเรื่อยๆแล้ว อย่างตอนเนี้ย 5.3 ซึ่งตามสไตล์การขับอย่างที่ผมบอกนะครับ ผมอาจจะเป็นคนที่ ไม่เน้นในเรื่องของ Eco Consumption มากนัก เพราะว่าผมก็เป็นคนที่เท้าหนักพอสมควร แล้วก็อยากจะขับใน condition จริงที่แบบไม่ได้ปั้นตัวเลขมากด้วยเนี่ย เราเชื่อว่าจาก range ระยะทางตอนนี้ เรียกว่าต่อ 1 การชาร์จนะครับ range ตอนนี้เขาบอกว่าวิ่งได้อีกประมาณ 202 กิโลเมตร กับแบตเตอรี่ประจุที่เหลืออยู่ประมาณ 54% ซึ่งตอนแรกนะครับที่ ผมดูออกจากศูนย์ Honda บางชันนะครับ แบตประมาณ 98% แล้วก็ตัวเลขของ range ที่เขาบอกวิ่งได้เนี่ยจะอยู่ประมาณช่วงประมาณสัก 340-350 กิโลเมตรนะครับ กับอัตราสิ้นเปลืองที่ทาง Honda เคลมก็คือเป็น
NEDC
จะอยู่ที่ 500 กิโลเมตร ซึ่งตรงนี้ครับแน่นอนการที่ตัวเลขเคลมกับวิ่งจริงใน condition จริงที่เราจะต้องเจอรถติดขัด แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือสภาพอากาศที่มันร้อนมากๆ แต่ว่าอย่างช่วงตอนนี้นะครับ อุณหภูมิก็ค่อยๆลงมาแล้ว คือเราก็เร่งแอร์กันเต็มที่นะครับ อย่างที่บอกว่าการขับใช้งานใน condition ของสื่อเราเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะเน้นใช้งานจริงแล้วออกไปทางสายแบบ performance มากกว่าคนใช้งานทั่วไปด้วยซ้ำ ดังนั้นถ้าเรามองตอนนี้ครับ การขับ one day trip ระยะช่วงประมาณ100กว่ากิโลเที่ยวหนึ่งนะครับ กลับก็อีกประมาณ100กว่ากิโล ตีซะแถวๆผมว่าเต็มที่ก็น่าจะสัก 300 กิโลเมตร อะไรประมาณนี้นะครับ ไม่น่าเกิน 300 กิโลเมตรเนี่ย แบตก็น่าจะยังเหลือได้แบบสบายๆ ถ้าเกิดคุณไม่ได้แบบว่าขับแช่คันเร่งแบบตลอดทาง all the way อย่างนั้นนะฮะผมมองว่าก็ขับได้จริงสบายๆนะ เพราะว่าถ้าเทียบกับรถ เรียกว่ารถแบรนด์จีนหรืออะไรอย่างเงี้ยกันครับ ที่เคยลองไปทริปบางที่อะไรอย่างเงี้ยครับ เหมือนอัตราสิ้นเปลืองของเขาอะครับ มันตกลงเรื่อยๆในแบบที่น่าใจหายจนต้องแบบแวะชาร์จขนาดนั้นเลยนะครับแต่อย่างผมมองว่าเรื่องของ Eco Consumption ของ Honda e:n1 เนี่ย ก็ยังทำได้อยู่ในเกณฑ์เลเวลที่อาจจะไม่ได้ดูเวอร์วังมากกับตัวแบตเตอรี่ขนาด 68.8 กิโลวัตต์อาวนะครับ ก็ถือว่าใหญ่ประมาณหนึ่งนะครับ ไม่ได้น้อยไม่ได้มากจนเกินไป ระยะเคลม 500 วิ่งได้จริง ผมว่าถ้า 350 ขึ้นเนี่ยสำหรับผมก็ถือว่าachieve เรียกว่าเหมาะสมกับสิ่งที่มันควรจะเป็นแล้วนะ กับรถ EV คันแรกของทาง Honda นะครับ ที่ชื่อว่า Honda e:n1 คันนี้ จุดสำคัญเลยก็คือที่ผมพูดเนี่ยมันดีขับดีทุกอย่างดูดีเกือบหมด ปัญหาคือว่าจากการที่ทาง Honda Automobile ครับเปิดตัวในช่วงมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมา แต่กลับไม่ได้มีการเคาะราคาขายให้กับผู้บริโภคได้ซื้อจับจองเป็นเจ้าของเนี่ยฮะอันนี้คือเป็นประเด็นที่ผมว่าหลายคนอาจจะต้องคิดกันหนักเลยนะ เนื่องจาก Honda เขาต้องการทำรถ e:n1 เพื่อให้เช่านะครับ และการเช่าเนี่ยก็ไม่ได้มาเช่ากับทาง Honda โดยตรงด้วยนะ เพราะว่าคุณจะต้องไปเช่าผ่านบริษัทนะครับ ซึ่งมีอยู่ประมาณ 10 กว่าที่นะ เดี๋ยวผมถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวผมอาจจะขึ้น list ไว้ให้อีกทีนึงนะครับ ทาง Honda บอกว่าเรื่องของ rate ค่าเช่าหรืออะไรต่างๆเนี่ย คุณก็ต้องไปตามดูกับเงื่อนไขของแต่ละบริษัทอีกทีดังนั้นเนี่ยใครอยากจะเช็คถ้ากรณีแบบเช่าพวกที่เป็นรายวัน หรืออะไรพวกนี้ครับ คุณก็ต้องไปไล่เช็คตามเว็บหรือโทรสอบถามกันอีกทีนึง แต่ว่าอย่างเรื่องของ rate การเช่าที่ Honda ได้พูดแบบประชาสัมพันธ์ออกมาก็คือจะอยู่ที่ประมาณ 29,000 บาทต่อเดือนนะครับ โดยเงื่อนไขก็คือสัญญาเช่าเนี่ย 4 ปีครับคุณผู้ชม 48 เดือน 4 ปีนะครับ หลายคนอาจจะแบบโหนั่งจิ้มเครื่องคิดเลขละ 29,000 4 ปี โอ้โห อาจจะประมาณค่าใช้จ่ายที่คุณต้องจ่ายไปนี้ประมาณ1.3 ล้านนะครับอันนี้ผม แบบดีดลูกคิดในหัวนะ ตัวเลขอาจจะไม่ได้เป๊ะมากนะครับ ประมาณ1.3 ล้าน ผมเชื่อเลยครับพอพูดแค่เนี้ยหลายคนอาจจะแบบโอ้โห ขนาดนี้เอาเงินเนี่ยไปผ่อนรถอะไรอย่างอื่นเลยดีกว่าไหม ซึ่งถ้าเกิดมองในมุมนั้นครับ ผมก็เห็นด้วยกับคนที่คิดแบบนี้เลยนะครับ เพียงแต่ว่าคุณก็ต้องเข้าใจด้วยว่าถึงแม้จะเป็นรถ EV ก็ตามครับ มันไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีค่า Service Maintenance หรืออะไรต่างๆเลยนะ มันยังมีค่าที่แอบแฝงอยู่ครับ ทั้งในเรื่องของค่าประกันนะครับ ประกันรายปีเอ่ยหรือว่าเรื่องของการที่คุณจะต้อง service อย่างพวกผ้าเบรกยางอะไรพวกเนี้ยมันก็ยังต้องมีให้เราจะต้องมาคอยดูใช้จ่ายอีกนะครับ หรือเกิดรถมีปัญหาซ่อมแซมอะไรไปเนี่ย มันก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายแอบแฝงที่คุณแบบ เรียกว่าไม่รู้อีกเยอะก็ได้อะในจุดนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็เหมาะสำหรับคนที่อยากลอง แต่ ผมก็เชื่ออีกแหละ หลายคนก็คงมองว่า เฮ้ยอยากลองนี่มันต้องลองถึง 4 ปีเลยเหรอวะอะไรเงี้ยแบบ นั่นแหละครับคือปัญหาไงที่ถ้าใครอยากแค่ลองจริงๆอ่ะผม เห็นด้วยว่าคุณอาจจะลองไปติดต่อนะฮะ กับทาง บริษัท ที่ ปล่อยให้เช่านะครับ แล้วลองดูว่าจะมีเงื่อนไขการเช่าแบบระยะสั้นไหม ถ้าแบบอยากจะเช่าเพื่อลองจริงๆ เพราะการเช่าแบบที่เป็นสัญญาระยะยาว 4 ปีอย่างเงี้ย ผมมองว่าเหมาะกับใคร อาจจะเหมาะกับ คนที่จะต้องใช้แบบพวกใช้เป็น fleet หรือเป็นบริษัทใหญ่เลยพวกนี้แล้วนะครับ ที่จะเป็นจุดนั้นมากกว่า ดังนั้นหากเทียบกับผู้บริโภคที่แบบขายปลีกเป็นคันๆอย่างเงี้ยมันไม่เหมาะแน่นอนนะครับ ในเรื่องของความคุ้มค่านะฮะ เพราะจุดที่ Honda Auto นะครับ ออกให้เป็นการ เช่าใช้ระยะยาวแบบเนี้ย คือส่วนตัวผมก็มองว่าน่าจะเป็นเรื่องแรกก็คือเรื่องของการทำราคาด้วย เราก็คงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยมันจะมีเรื่องของสงครามราคาของรถไฟฟ้าจากทางแบรนด์จีนเนี่ยเยอะแยะมากมาย จุดนี้เป็นจุดที่ ทำให้ผู้บริโภคตระหนักหรือแบบคิดกันเยอะมาก แล้วก็จะมีการเหน็บแนมแบรนด์นู้นแบรนด์นี้ตลอดอะไรเงี้ยครับ ซึ่งผมมองเลยว่า พูดแบบไม่อวยหรือแบบไม่เวอร์เกินจริงเลยแล้วกันนะ ถ้า Honda e:n1 เขาจะต้องขายจริงๆอ่ะ ผมเชื่อว่าสเปคประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ไม่น่าจะต่ำกว่า1,600,000อันนี้ก็เลยเป็นจุดที่ผมมองวิเคราะห์ไว้นะครับว่าพอถ้า Honda ต้องขายจริงจากต้นทุนหรืออะไรทั้งหมด หรือเขาจะสามารถทำราคาถูกในระดับที่เรียกว่า ล้านต้นๆได้ก็ตามเนี่ย แต่ในกรณี นี้นะฮะ ถ้าเขาทำเช่นนั้นนะคุณต้อง ไม่ลืมอีกครับว่ามันจะเป็นการฆ่ารถใน แบรนด์ตัวเองนะ อาจจะไล่ลงไปถึง Civic eHEV หรือ HRV อะไรพวกนี้เลยนะครับ มันทำอย่างนั้นไม่ได้นะ เพราะมันจะไปทับลายกับ segment อื่นๆของแบรนด์ Honda เอง นั่นมันเป็นจุดที่ทำให้ ถ้าเขาขายอ่ะผมเชื่อว่ายังไงก็น่าจะมี1.6 ล้าน และพอเคาะราคานี้ขึ้นมา หลายคนก็คงมองครับว่า อาจจะไปเล่นแบรนด์ยุโรปหรืออาจจะไปเล่นแบรนด์อเมริกาที่ตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นเลยจะดีกว่าไหม นั่นไงฮะนั่นคือจุดที่ทำให้ผมคิดและมองว่า Honda เขาอาจจะคิดแล้วก็ทำการบ้านมาแล้วว่าสำหรับ e:n1 ใน Generation ณขณะนี้นะครับ มันคงยังไม่เหมาะที่จะทำตลาดขายปลีกให้กับผู้บริโภคแบบจริงจังอันนี้ก็คือเป็นบทวิเคราะห์ส่วนตัวของทางผมนะครับซึ่งก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าอาจจะ จริงหรือไม่อันนี้ก็นานาจิตตังนะครับแล้วแต่คนคิดแต่อันนี้คือเป็นบทวิเคราะห์ส่วนตัวดังนั้นมันอาจจะผิดอาจจะถูกก็ได้คุณผู้ชมก็ลองคิดดูกันเอาเองเอาเป็นว่าสำหรับในคลิปนี้นะครับที่ได้ลองขับเรียกว่าเป็นขับทดสอบแล้วก็เล่าในเรื่องของ feeling performance นะครับการขับใช้งานจริงบนถนนประเทศไทยเนี่ยก็ อาจจะต้องขอเป็นประมาณนี้นะครับคือภาพรวมสมรรถนะ ดูดีไม่ตะขิดตะขวงใจอะไรเพียงแต่ว่ามันไม่ได้แรงบ้าพลัง แต่เรื่องของ performance การควบคุมรถอะไรต่างๆสำหรับผมถือว่าทำออกมาได้ดูดีกว่ารถจีนต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าเรื่องความแรงอาจจะสู้ไม่ได้แต่เรื่องของการ control การควบคุมความมั่นใจอะไรต่างๆอันนี้ครับถือว่าทำได้ดี ไว้ใจได้เลยแล้วก็เรื่องของระยะทางอันนี้ผมมองว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่ วิ่งใช้งานได้จริงสำหรับ one day trip ได้แบบสบายแบบไม่ตึงจนเกินไป ปิดท้ายตรงที่ว่า ใครอยากสัมผัสครับคุณก็ต้องไปลองดูเงื่อนไขกันเองเนาะเพราะอย่างที่บอกครับว่าเรา ไม่สามารถลงรายละเอียดได้เพราะว่าคุณก็ต้องไปติดต่อกับทางบริษัทที่ให้เช่าเองแม้กระทั่ง Honda เองเขาก็ยังไม่ได้ให้มาประสานผ่านทางเขานะครับก็เอาเป็นว่าเป็นประมาณนี้ครับคุณผู้ชมก็ลองดูว่าคุณคิดเห็นยังไงกับ e:n1 คันนี้ก็คอมเมนต์บอกให้ทางเรารับรู้กันได้เลยนะก็อยากทราบความคิดเห็นเหมือนกันคุณอยากให้ Honda เนี่ยเคาะราคาขายมาให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยไหมหรือว่า เห็นด้วยกับที่ผมมองว่าตัวนี้อาจจะเป็นตัวแบบ ชิมลางดูก่อนนะครับว่า เฮ้ยกระแสตอบรับเรื่องของ EV ของทาง Honda เขาก็มีเหมือนกันนะแล้วก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีด้วยแล้วไว้ไปต่อยอดใน Generation ต่อไปหรือเปล่าอะไรพวกนี้นะครับก็ลองมาดูกันสุดท้ายก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับแล้วก็ ยังไงฝากติดตาม ที่ Channel Pon TripleP ของผมนี้ไว้ด้วยฮะแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ